สอบติดคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬานะครับ
ติดวิศวะจุฬาค่ะ
พวกเราห้าคนติดวิศวะลาดกระบังครับผม
ติดวิศวะจุฬาสาขาวิศวกรรมศาสตร์ครับ ติดวิศวะลาดกระบังสาขาไฟฟ้าครับ ติดวิศวะบางมดสาขาแมคคาทรอนิกส์ครับ ได้เรียนคอร์ส N Series นะครับความถนัดวิศวกรรมศาสตร์กับพี่โหน่งและพี่เต้ยครับ พวกพี่เขาสอนดีมากเลยครับ ได้แนวข้อสอบเก่าหลาย ๆ ปี แล้วก็นอกจากว่าจะสอนแต่ข้อสอบแล้วเนี่ย ก็ยังจะทบทวนเนื้อหาที่เคยเรียนมา แล้วก็เนื้อหาที่ไม่ได้มีในมปลายด้วยครับ
สอบติดวิศวะจุฬาค่ะ พี่แท็ปสอนคณิตให้โจทย์เยอะ สอนให้พวกเราเนี่ยรู้ว่าเราต้องตีโจทย์ยังไง keyword ของโจทย์ที่สำคัญคืออะไรค่ะ
ติดวิศวะมเกษตรค่ะ เรียนคอร์ส PAT สามคอร์สเนี้ยช่วยเรื่องการทำข้อสอบทำให้เราได้เจอข้อสอบมากขึ้นนะคะ เวลาที่เราไปลงสอบจริงเนี่ยข้อสอบยากๆเนี่ยเราก็จะได้รู้เทคนิคในการทำนะคะ
ติดวิศวะอุตสาหการเกษตร ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่จากเด็กคณิตเกรดหนึ่ง <laughs> ทำให้หนูติดทุกวันนี้ค่ะ เพราะว่าเริ่มจากศูนย์จริง ๆ แล้วทุกวันนี้มันก็มีได้เพราะว่าพี่ๆทุกคนนะคะ
น้องๆนะครับ ปีหน้าถ้าใครสอบติดอย่าลืมมางานรวมพลติดวิศวะนะครับ ปีหน้าก็เป็น หกสิบเอ็ด แล้วมากันเยอะๆครับ